ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อภัยตัวเองให้ได้หมดจด คุณก็จะให้อภัยคนอื่นได้เช่นเดียวกัน แต่นะส่วนใหญ่แล้วจะอะไรให้อภัยคนอื่นได้หมดยกเว้นให้อภัยตัวเอง อันนี้อันตรายมาก ดังนั้นการที่จะมีความรักอย่างไร้เงื่อนไขกลับมาที่ตัวตนของเราและศูนย์รวมพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราก่อน ไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่เป็นเรื่องจำเป็น ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่มีพลังคุณจะไปช่วยอะไรใครอื่นได้นะคะคุณไม่สามารถที่จะนะช่วยเหลือตัวเองได้ คนอื่นคุณก็ช่วยไม่ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก แล้วนะคะเลิกตัดสินคนนั้นดีคนนี้ชั่ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แม้ดีและชั่วก็เป็นประโยชน์ให้กับโลกนะคะว่าเป็นประโยชน์ให้กับโลก และก็นะคะมีความรักความเมตตาไม่ไปตัดสินใคร เพื่ออะไรเพื่อตัวคุณเองจะได้ นะคะเดินพลังงาน